เดี๋ยวคิดก่อน1 2 3 4 5 6 7 8มันถือว่าลุมมาก
เอาครึ่งขีดครับ
เข้ามากี่บาท
ครึ่งขีด
เหี้ยกูท้อเลย ครึ่งขีด20 บาท
อ๋อขีด
เอากี่ขีดมึงรวมๆกันมาทีเดียวเลย
เอาคนละขีดบ่
โอ้โหปล่อยกูไปเถอะเปลืองถุงกูเจ๊งแล้ววันนี้
8 คน 8 ขีดครับ
โอ้โหกูปวดหัวมึงนั่งกินด้วยกันทีเดียวไปเลยเดี๋ยวกูแถมทีเดียวไปเลย
เอาเมื่อละ1 โลพอดีเนี่ย
เฮ้ย มึงต้องอย่างนี้กันสิวะ
ได้10 ขีดพอดีเลย
10 ขีดเดี๋ยวกูแยกเนื้อแยกน้ำให้
เอาคนละ 0.1
0.1 แม่งเอ้ยท้อแท้ใจ
เอาดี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 
เอากี่บาท
เวลาจำกัดเวลาจำกัด
เอา คนละขีด
คนละขีดตีมาเลยกี่ขีด
หนึ่งเอาวะ
เดี๋ยวนึงให้กินอะไร
พี่ไปกินนะ
10 ขีดกี่บาท
ไม่กินหรอ
หนึ่งสอง
กินดิ
หนึ่งสอง
สามสี่ห้าหกคน
มันตกขีดละ40 บาทแกนับไปเลยกี่คน
หกคน หก
6 คนเฮ้ย ขีด40 คูณ 6เท่าไหร่
28 280
280แล้วฉันใส่ให้ยับเลยโอเคป่ะอีหานั่นไม่อยู่เดี๋ยวกูแถม
ไม่อยู่
ไหนๆก็จะเจ๊งแล้วเอามา โอเคเฮ้ยเห็นยัง แถมแล้วนะเว้ยอย่าพูดดังเดี๋ยวแม่งรู้
พี่ครับ
ถือว่าเรารู้กันอยู่กันเท่านี้ ปั๊บ
ยังไม่เอา
สับเลยนะไปรุ่น
เมื่อนี่
เดี๋ยวเอาเงินให้กูด้วยมารวมกูวะ
ความมา 60 ด้วย
จะบาทเขาจะบาท
ความมา60
40ตัวน้องเอาคนละขีดอ่ะ บอคิวบอ เอาไม่บอมารวม
คนละขีดคนละขีด8 คน 8 ขีด
กูมีเงินหน่อย
เอาแบงค์ร้อยไป
เด้งงั้นอ่ะ
เอาคนละ40บอก
เออ
อ๋อ เนี่ยเหลือ500 กว่าบาท
มึงเอาไปเดี๋ยวเอาไปอะไร
เหลืออะไร
อ๋อ
เหลืออะไร
ไม่ใช่ 80เนี่ย80เนี่ยเอาโอ้บอเอาสิบอ
หอม เหลือ500
เฮ้ยหอมอะไรกัน
ขอต้มแบบเป็นคุ้มได้ไหม
เอาคมมาตังค์กินคมไม่ตังค์
อุ้ยบอ
เอา
มันบ่กินได้หรอ
คมป่ะ
เอาผมแบบไหนดี
เปรี้ยวเนาะ
เฮ้ยแม่งสะบัด
เอา
เมาแล้วกูเมาแล้ว เมาลูกค้าเดี๋ยวนี้
ไหนๆกัน กินละถ่ายรูปละ
มึงสิกินได้ไงเบิร์ดนะ
เยอะนะเว้ยเฮ้ยเนี่ย
อุ้ยเที่ยงคืน
โอ้หมดอยู่แล้วพี่
คุยกันไป280 บาทหมดอยู่ใช่ไหม
จะโมงแล้วสูเดียวกันเลยก็ได้ครับ
เฮ้ยถุงเดียวกันรวดเดียวเลยสแต็กด้วยกัน
โอ้โหบอก
แล้วสอนฮะ
เยอะนะเว้ยเฮ้ย
เขาอย่างเขามีถ้วยอยู่
กินให้หมดแล้วเนี่ย เปื่อย
นี่เจมา
ให้มันนั่งอยู่นั่นแหละอีห่านั่นน่ะ อ่ะเสร็จไปแล้วหนึ่งถุง
เติมกล้องเนี่ย
อ่ะ
มันยกร้านนี้เลยวะตังไปแล้วตัง
วันนี้เป็นแบบ VIP Visiting วันนี้ได้แข่งไหมหนุ่ม
แข่งครับ
แข่งเหรอแพ้ ชนะ
แพ้ครับ
แพ้
ชนะ60-4ครับ
โอ้โหแม่งขาดลอย
เขาชนะครับ
เขาชนะเรา
ครับ
ช่างแม่งมันค่อยไม่ไรเอามันไว้ก่อน
แล้วบอยเราไปอำเภอเมืองเนี่ย
อำเภอเมืองฉันไม่เข้าเลยฉันกลัวว่ะเฮ้ยน้ำจิ้มไม่มีนะมีแค่นี้น้ำจิ้มหมด
ไม่เป็นไรครับถุงนึงก็ได้ครับ
เอาไปด้วยไหมมันแฟบ เอาไปเอาไป เฮ้ยไม่มันรีบอ่ะมันรีบมันก็เลยแฟบหน่อยว่ะ เอาไป
ลงท้ายปิดเปิด
เอาไปให้หมดเอา
ถ่ายรูปไหมถ่ายรูปถ่ายรูป
เอาถือ
เอาไปเสร็จเรียบร้อยนำอันนี้เนื้ออันนี้น้ำระวังไม่ได้สแต็กอย่าลืมอุ้มมันด้วย นี่เอาไป20 บาท ไอ้หนุ่ม จิบหายจะได้แดกปะเนี่ย
เฮ้ย
กูหนักแล้ว เหงื่อกูแห้งแล้ว เหงื่อกูแห้งแล้วตอนเนี้ย มึงจะกดก็รีบกดเลยๆชิบหาย ไอ้ชิบหายรีบกดเร็ว ไอ้ แม่งยังคุยอยู่อีก โอเคโชคดีไปลุง ขอให้ขี้แตกขี้แตกอร่อย
ไม่มีถุงหิ้วเหรอ
ไม่มีมันใส่ถุงหิ้วไม่ได้